แม่จ๋าเมื่อสักครู่นี้ฟังแล้วชอบไหมคะ ชอบไหม ยิ่งเข้ากับช่วงบรรยากาศของวันแม่เลยด้วย เพราะว่าความรักของแม่นี่ยิ่งใหญ่มากๆ ไม่ว่าลูกๆจะไปอยู่ที่ไหน เติบโตไปแค่ไหน ความห่วงใยของคนเป็นแม่นะคะก็ยังผูกพัน ยังคอยห่วงใย ยังคอยส่งกำลังใจให้ลูกๆเสมอนะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะคะ ชอบเนาะฝากกันด้วยนะคะ เพิ่งจะปล่อยเลยนะคะ แล้วก็ไปชม MV ไปเล่นใน TikTok ได้แล้วตอนนี้นะคะอ่ะอีกหนึ่งเพลงเลย อีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงช้าๆก่อนจะไปเต้นกันวรรณคดีสีชมพูฝากเมื่อสักครู่นี้มีคนขอมาน้องๆขอมานะคะ ที่รักจ๋าตบมือตามจังหวะให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ มา ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอ ต่อให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ เจรจาขอให้เธอได้โปรดเห็นใจ จงอย่าจากไปไหน ขอให้เรารักกันชั่วนิรันดร์ นานๆจะได้เจอคนดีๆได้เป็นฝั่งเป็นฝากันไปสักที มีลูกทันใช้ท้ายปีต้นปีไม่หวั่น และใจของฉันจะไม่เปลี่ยนผันก็ได้แต่หวังเธอจะคิดเช่นกัน อยากให้ความฝันได้กลายเป็นความจริงมา ได้โปรดอย่าใจร้ายจากผู้ชายที่แสนดี กลายเป็นยักษ์สีลงมือทำร้ายทำลายหัวใจ อยากมีวันใดสองเรานั้นต้องห่างไกลให้เธอพกรูปของฉันเอาไว้คอยเตือนคอยย้ำไม่ให้หวั่นไหว บอกเขาเลยว่าเธอมีแฟนแล้วบอกเลยเขาดีขอบคุณค่ะ และความรักเราที่มี ดังวรรณคดี สีชมพู ให้เลยเหรอคะโอ้โหถอดให้เลยตรงนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครมามองฉันก็อยากจะใช้ตาบอดใครมาคุยกับเธอก็อยากให้น้ำท่วมปอดแลกเบอร์แลกไลน์ให้กระเป๋าตังหายกระวนกระวายจนไม่กลจริตแล้วคุณพี่เขาจะใส่อะไรคะนั่นน่ะอยู่ไหนเนี่ย